الحمد لله اللهم صل على محمد. يقول الله تعالى يا أيها الذين آمنوا لا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة ولله الحمد والمنة. ในมัสยิดมีริจาล แสดงว่ามัสยิดนี้เป็นที่ของริจาลมากกว่าของนิสะ แต่ว่า ถ้านิสะมาไม่มีฟิตนะห์ก็สมควรมามัสยิดเหมือนกัน นะแต่ว่ามัสยิดสำหรับริจาลริจาลแบบไหนริจาลลาตุลฮีฮิมติจาระตุนวะลาบัยอุนอันซิกริลลาห์ ที่ไม่ลืมทำให้เขาลืมตัว กับการทำละหมาด ติจาระตุนวะลาบัยอุน โดยเขากำลังทำหน้าที่ธุรกิจและก็ ขายของเป็นพ่อค้าแม่ค้า ลืมละหมาดลืมมาที่มัสยิด นี่คือ อัลลอฮ์สรรเสริญริจาลแบบนี้ เราจะมีงานเท่าไรก็อย่าให้มันหลุดจากอายัดนี้ให้ได้ ต้องทุกคนอยู่ในอายัดนี้ให้ได้ นะต้องอยู่ในอายะริจาลุนตาตุลฮิมติจาระตุนวะลาบัยอุนอันซิกริลลาห์วะอิกามิสศอลาห์ ฟีซูเราะตุนนูร นะต้องพยายามอยู่จริงๆก็ละหมาด ง่ายๆแต่ว่ามันก็ยากที่จะอยู่กับอัลลอฮ์ทุกวินาทีของละหมาด ยากมาก ทุกวินาทีของละหมาดจะอยู่กับอัลลอฮ์เกือบจะทุกคนไม่สำเร็จครับ ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็อัลลอฮ์ทรงรู้ แล้วก็มีการมีชะเราะหลังจากละหมาดก็อัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบุอิลัยฮิอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบุอิลัยฮิ เพราะรู้ว่าละหมาดไม่ได้เรื่องสักเท่าไหร่ ถ้าละหมาดถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ไม่เป็นแบบนี้ ที่เราเป็นแบบนี้เพราะละหมาดของเราไม่สำเร็จครับ ละหมาดของเราไม่อยู่กับอัลลอฮ์ นะบางทีก็ไม่ได้อยู่แม้แต่นิดเดียว อัลลอฮ์อักบัรก็ลืมเลยจนกระทั่งอัสสลามุอะลัยกุมบางคนก็อย่างนั้น โดยเฉพาะเรื่อง อ่านฟาติฮะห์อียากะนะบุดูวะอียากะนัสตัอีนทำไมต้อง ลืมทำไมพูดกับอัลลอฮ์ชัดๆแล้วอัลลอฮ์เปิดโอกาสพูดกับพระองค์นะ อียากะนะบุดู กับพระองค์เท่านั้นพวกเรา ทำภักดี นะทำอิบาดะห์ วะอียากะนัสตัอีนพระองค์เท่านั้นพวกเรา ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ แต่ว่าพอเราพูดอียากะนะบุดูอียากะนัสตัอีนรู้สึกว่าเราพูดกับอัลลอฮ์ไหม ยกมือใครรู้สึกว่าพูดกับอัลลอฮ์ ตอนที่พูดนั้น ไม่รู้สึกเลย มันเคยชินเยอะกันเอาเยอะไม่รู้อะไรเป็นอะไร ทำไมละหมาดของเราเป็นอย่างนั้น นะทำไมละหมาดของเราเป็นอย่างนั้น พูดกับอัลลอฮ์แท้ๆแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าพูดกับอัลลอฮ์ ถ้าเราพูดกับแมวก็เรายังรู้สึกว่าพูดกับแมวอยู่ แมวนะเอาเอา ยังพูดกับแมวอยู่ ไม่ได้ ออกใจพูดกับอย่างอื่นไม่ได้ลืมตัวพูดกับแมว พูดกับใครสักคนหนึ่งเราก็พูดแบบต่อหน้าต่อตาอันนี้ต่อหน้าต่อตาอัลลอฮ์แต่ว่าเราทำไมเราต้องลืม นี่คือความยากจริงๆครับจะละหมาดให้ ถูกถูกต้อง สิ่งที่ยากที่สุด เพราะเหตุนี้ละ นะ อินนัสศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาวัลมุนกัร ที่ไม่ตันฮาอานิลฟะฮชาเพราะละหมาดของเราไม่ได้เรื่อง และก็ไม่ได้ห้ามปรามทุกอย่างทำฟะฮชาตลอดพวกเราทำมุนกัรพูดจาพูดอะไรไม่ดีกับคนอื่น เพราะละหมาดของเราไม่ถูกต้องครับ เราละหมาดทุกวันทุกวันห้าเวลาให้อะไร ก็ไม่ได้เรื่อง สักเท่าไหร่ไม่ได้บอกไม่ซะ แต่ว่าไม่ได้ผล ที่การละหมาดต้องการผลอะไรสักอย่างไม่ได้เลยครับ ไม่ได้ว่าใครนะอาจารย์เองใครทุกคนอ่ะ ไม่ใช่ว่านักศึกษาอย่างเดียวนะทุกคน บางทีอิหม่ามเองก็อย่างนั้น นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกนัสอัลุลลอฮัสสลามะวัลลอฮุมุวัฟฟิกวัลฮาดีอิลาสวาอิสซะบีลวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์